แล้วทำอันนี้ต่อเลย ครับ มาดูการเปิดตัวนี้นี่น่าจะได้แล้ว นี่เทไว้นานแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวก็เล็บหักหรอก
เออ เล็บไม่ใช่เล็บหักเลยนี่ เออ
ใจเย็นลง โอเค
โอ้ โหมันยังไม่แห้งดีครับอยากทำให้ชมเฉยๆครับ ล้าวเลย จริงมันต้องให้มันแห้งกว่านี้ มันไม่แห้งก็จะล้าวแบบนี้แหละ ก็อยากให้ชมก็เลยอยาก โอเคครับต่อบล็อกครับ ทำทั้งวันได้แค่นี้แหละครับ ที่แต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนเย็น ทำไปเรื่อยๆครับเหนื่อยก็หยุด บ่อปลาครับ เลี้ยงปลาสลิดครับ ทางเดินครับ นั่นก็บ่อปลาครับ ไปเรื่อยๆ